สวัสดีครับ ในช่วงเวลานี้เมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้ว ในดินแดนชมพูทวีปครับมีมหาบุรุษสุดประเสริฐ พระองค์ได้ตรัสรู้นะครับรู้ซึ่งทุกข์รู้แจ้งซึ่งโลกนะครับแต่สิ่งที่ท่านได้เน้นย้ำบอกสอนครับคือสิ่งที่นำพามนุษย์หลุดพ้นไปจากทุกข์และก็ได้บอกสอนวิธีการทาง เพื่อที่จะนำไปสู่การหลุดพ้นนะครับ พระองค์เข้าใจ ธรรมชาติของคนเรานะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไร จึงจำเป็นที่จะต้องบัญญัติคำศัพท์ขึ้นมา เพื่อที่จะอธิบาย เรื่องต่างๆ เหตุต่างๆ เหตุปัจจัยต่างๆ ซึ่งต่อมาเราก็เรียกว่าเป็นพระธรรมคำสอนอย่างเช่น ขันธ์ห้าขันธ์ห้าคืออะไรก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการบัญญัติศัพท์ขึ้นมานะครับ แน่นอนครับมหาบุรุษผู้นั้นก็คือพระสมณโคดมหรือตถาคตหรือพระพุทธเจ้านะครับ มีชื่อเรียกหลายชื่อนะครับ แต่จริงๆแล้วคือสมณโคดมนะครับ แต่สิ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือพระธรรมคำสั่งสอนนะครับ ที่พระองค์ มีพระมหากรุณาธิคุณ คือพระองค์รู้แล้ว อยากบอกต่อให้มหาชนทั้งหลายครับ ได้ พ้นไปจากความทุกข์นะครับ ทุกข์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยมีปัจจัยแล้วก็ดับไปเมื่อเหตุปัจจัยนั้นดับนะครับ แต่คนที่จะพ้นทุกข์ไปได้นะครับ ต้องเป็น บุคคลเท่านั้นก็คือเราจะต้องปฏิบัติเพื่อให้นำไปสู่การดับทุกข์ด้วยตนเองตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางนะครับ ไม่มีใครสามารถดลบันดาลให้เราพ้นไปจากความทุกข์ได้นะครับ อันนี้คือสาระ สำคัญที่ เราชาวพุทธทั้งหลายนะครับ ที่จะต้องน้อมนำเอามา ใส่ใจโอปนยิโกเข้ามาในใจของตนนะครับ ในส่วน กฎหมายนะครับ กฎหมายก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นครับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เนื่องจากว่า มนุษย์ครับไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนครับ ต่างมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือความอยากนะครับ ความอยากความกลัวนะครับ อยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับ ก็เลยนำมาสู่การแข่งแย่งเบียดเบียน ต่อสู้ พุ่งรบกันนะครับ ไม่ว่าเป็นในยุคสมัยไหนนะครับ สมัยนี้ก็ไม่ต่างกันครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบ เพราะฉะนั้นแล้วมนุษย์หรือว่าคนนะครับจึงสร้างเครื่องมือขึ้นมานะครับ เพื่อ จำกัด ความอยากของคนนะครับ ให้อยู่ในกรอบที่ทุกแต่ละคนตกลงกันกฎหมายนี่เขาเรียกเป็นมติของมหาชนนะครับ เป็นมติของมหาชนที่จะ รู้ร่วมกันนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ กฎหมาย เป็นสิ่งที่ รู้เฉพาะในคนที่ สนใจศึกษา คนที่ไม่ได้สนใจศึกษาก็ อาจจะให้ความ สำคัญหรือว่าสนใจศึกษาเฉพาะเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น เช่นเดียว กับธรรมะนะครับ ธรรมะนี่ก็ คนที่จะเข้ามาศึกษาธรรมะก็เมื่อมีเหตุปัจจัยเกิดทุกข์ขึ้นมาถึงจะมาศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสองสิ่งนี้เราสามารถที่จะศึกษา ร่วมกันนะครับ ศึกษาร่วมกันไปได้กฎหมายก็เกิดมา กฎหมายก็มาจากธรรมะธรรมชาติของคนนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้ครับวันวิสาขบูชาก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่เราจะรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของตถาคตนะครับ ที่ได้ทรงชี้นำบอกทางในการที่เราจะพ้นไปจากความทุกข์เราเท่านั้นครับที่จะ ดลบันดาลให้เราพ้นไปจากความทุกข์ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอยากจะเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับ สิ่งที่พูดค้างไว้ก็คือ การบังคับคดีแพ่งแล้วก็จะพูดต่อเกี่ยวกับการ บังคับคดีอาญาหรือว่าคดีอาญาต่อครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ฟัง เรื่องราวเหล่านี้ครับก็ติดตามได้ในช่องทางนี้กฎหมายกับธรรมะวันนี้อยู่ดีมีสุข สวัสดีครับผม